안녕하세요ท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้อยู่กับผม
เฟาส
ยังไม่ทันได้แนะนำตัวก็เข้าเกมซะแล้วเหรอเนี่ย 안녕하세요สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเดี๋ยวนะ นี่ฉันลืมปรับปุ่มอย่างนั้นน่ะเหรอเดี๋ยวนะทุกคนขอปรับปุ่มก่อนอ้ายเฮ้ย แย่แล้วลืมปรับปุ่มครับเออปรับปุ่มอยู่ตรงไหนอ่ะอ๋อตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ โอเคแล้วก็ผู้ล่า ช่างภาพใช่ไหมโจเซฟโจเซฟนี่ไงช่างภาพโอเคปรับปุ่มเอาเป็นเลขสาม มา โอเคมาเริ่มใหม่ทุกคน <laughs> ขอถ่ายรูปก่อนโอ้ตายแล้วตายแล้วแย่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  <laughs> 안녕하세요สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ GALABEER นะในวันนี้เราจะมารีวิว skin ของช่างเอ้ยของปู่โจเซฟนั่นเอง อะไรกันแค่ชื่อ skin ก็อ่านไม่ออกแล้วงั้นน่ะเหรอใช่แล้วแหละฉันน่ะตกภาษาไทยยังไงล่ะว่าแต่คนอยู่ตรงไหนอะโจเซฟเดินหาคนสิ ฉันก็หาอยู่นี่ไง ว่าแต่คนอยู่ที่ไหน อยู่ตรงไหนกันเฮ้ยตรงนั้นมีคนแสดงว่าป้านอยู่แน่นอนใช่เลยมาได้แล้วหนึ่งคนก็ตีไปเลยสิครับเออ แล้วก็ ต้องมีคนอยู่แถวนี้หูขึ้นแฮะหูขึ้นแฮะนั่นแน่ เฮ้ยเครื่องข้างหน้าแน่นอนใช่ไหมแล้วก็มีคนด้วยหูขึ้นว่ะเอาวะเอาวะโอ้โหตรงนี้มีสองคนเลยสวยสิครับตีเซี่ยวไปดิเอ้ยเอาไม่โดน เอ้ยแล้วก็เอาน้ำหอมมาวางตรงนี้ หูขึ้นอ้าวหวัดดีนะครับคุณแพทริเซียหวัดดีนะครับคุณนักบวชหญิง จะมาช่วยเพื่อนอย่างนั้นน่ะเหรอ ยังไงครับคุณแพทริเซียคุณน่ะเจ็บเซี่ยวนะครับ อาจจะตายได้นะ จะตายได้ก็ตายไปเลยสิเอา เหงาเลยไม่โดน <laughs> ทำไมไม่โดนเมื่อกี้เนี่ยปอกแป๊กยังอยู่รอดว่ะไม่เป็นไรเอ้าวิ่งไปตรงนู้นแล้วเหรอ ผมมองไม่เห็นเลยนะครับ เฮ้ยจะไปไหนน่ะคุณแพทริเซีย ชะตาของคุณน่ะเอ้ย ไม่โดนหรอกนะครับ เฮ้ยเอาติดติดนะโอ้ยคอยโดนติดแม่เฮ้ย จะวนตรงนี้กับผมนะไม่มีทางรอดหรอกนะครับแต่ขอพังไม้ก่อนละกันมันเกะกะ เฮ้ยจะไปไหนจ๊ะ เฮ้ยมีสาบแล้ววะเอาวะเอาเอ๋เอาไม่โดนนะครับไม่โดนเปไม้เปไม้เปไปดิเปไปดิ คิดว่าจะรอดเหรอครับคุณแพทริเซีย เพราะคุณน่ะได้ตายไปแล้วยังไงล่ะเอ้ยตรงนี้มีวาร์ปนักบวชหญิงน่าจะไปแล้วแน่เลย โอเคมีเก้าอี้อยู่ใกล้ๆงั้นก็มานั่งตรงนี้เซ็นนะครับ มานั่งเออ แล้วก็กดกล้องไปเลยตรงนี้มีวาร์ปใช่ไหม งั้นก็ขอตีวาร์ปก่อนเลยละกัน เอ๊ะ มีใครมาเปล่ามีใครมาเปล่าเครื่องเสร็จแล้ววะเอาวะเอาวะ ใครกันน่ะคนคนนั้น หวัดดีนะครับคุณป๊อกแป๊ก
Hello.
เราน่ะเพิ่งจะเคยเจอกันใช่ไหมล่ะจะหนีผมไปไหนล่ะครับ จะหนีผมไปไหนล่ะครับคุณป๊อกแป๊ก ขอจิ้มตูดหน่อยสิเอ้ย โอเคอุ้ยมีคนไปช่วย แม่มดสาวไม่เป็นไรเราเอาตัวปั่นดีกว่าเพราะยังไงเขาคงต้องเจ็บเซี่ยวอยู่แล้วแหละ จะไปไหนนะครับคุณป๊อกแป๊ก คุณจะยึกยืกกับผมอย่างนั้นน่ะเหรอหืมชะตาของคุณน่ะได้ขาดไปแล้วยังไงล่ะครับ ลุกขึ้นมาแล้วก็ไปนั่งเก้าอี้ตรงนั้นซะนะครับ เอ๊ะเอาเอาเอ๊ะเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น เฮ้ยทำไมมันถึงเดินไปทางนั้นล่ะ <laughs> งงเลยเมื่อกี้นี้จะมีใครมาช่วยหรือเปล่านะ เอาเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นเน็ตก็ไม่ได้ปิงนี่นะ แล้วก็น่าจะอยู่แถวนี้ใช่ไหมฮิวกันอยู่ใช่ไหมสวัสดีนะครับคุณเก๋สวัสดีนะครับ มีใครอยู่แถวนี้หรือเปล่าจะมีใครไปช่วยป๊อกแป๊กไหมนะ เฮ้ เดี๋ยวเราไปหาป๊อกแป๊กดีกว่าน่าจะมีคนมาช่วยแล้วแหละ ฟึบโอเคทำอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ทำอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็โอเคมีคนช่วยคุณป๊อกแป๊กสิแล้วนะครับ คุณน่ะจะหนีผมไปได้อย่างนั้นน่ะเหรอ มานี่มามานี่มา ผมจะพาคุณไปนั่งในที่สบายๆนะครับ จะหนีไปไหนไม่รอดหรอก ไม่รอดหรอกนะ มาตรงนี้เหรอตรงนี้มันไม่มีไม้แล้วนะป๊อกแป๊ก บอกแล้วไงอะว่าเธอน่ะไม่มีทางรอดหรอกนะหืมหืม หูไม่ขึ้นแฮะงั้นขอกดกล้องก่อนเลยละกัน โอเค เออ นักบวชมีคนไปช่วยใช่ไหมโอเคเจ็บเสี้ยวไม่เป็นไรมา คุณป๊อกแป๊ก ได้เวลาที่คุณจะกลับคฤหาสน์คนแรกแล้วนะครับ หูขึ้นแถวนี้แสดงว่าอ้าวไม่อยู่ตรงนี้หรอ อยู่ตรงไหนตรงนู้นเครื่องที่เสร็จ โอเคมีวับตรงนี้ด้วยว่ะ มา ใครกันเผยตัวตนออกมานะมีวาร์ปอยู่ตรงนี้ใครกันเอ่ย อ้าวรอยเท้าเล็กๆนั่นไปไหนเราก็ไม่รู้ อยู่ตรงไหน เฮ้ยเออ งั้นเดี๋ยวเราเอาคนนี้ไปนั่งไว้ก่อนมา
Okay.
สวย แล้วก็ เขาอยู่กันตรงไหนอ่ะ อ่าไม่เจอเลยอ่ะ เอามานั่งแถวนี้แหละ น่าจะอยู่แถวนี้แหละทุกคนเชื่อเราไหม ต้องเชื่อสิ อยู่แถวนี้หรือเปล่าเอ่ย อันยองอ้าวคุณแพทริเซียเราเจอกันอีกแล้วนะครับ แม้ชะตาของคุณกับของผมเนี่ยมันช่างเหมาะเจาะกันจริงๆเลยและอีกคนนึงนักบวชหญิง สวัสดีครับคุณน่ะเจ็บเสี้ยวใช่ไหมล่ะโดนตีแค่ทีเดียวคุณก็จะล้มลงเหมือนกับเพื่อนๆของคุณยังไงล่ะครับ พับไม้ตรงนี้แล้วคุณคิดว่าคุณจะรอดอย่างนั้นน่ะเหรอ ชะตาของคุณน่ะมันก็ขาดเหมือนกับเพื่อนของคุณแหละนะครับ จะหนีผมไปไหนล่ะ ดิ้นตายสิแมลงสาบตัวน้อย มีคนลุกเองเสร็จแล้วนะครับ งั้นก็อย่าอยู่เลยเออโอเคโดนยักษ์ปลดหญิง แล้วก็ ใครน่ะ แม่ วิ่งไปสิวิ่งไปสิครับ ฉีดน้ำหอมอย่างนั้นน่ะเหรอผมน่ะย้อนไพ่ได้ยังไงเนี่ย ฮัลโหลอ้าวไม่กลับมาเหรอเงาเลยเฮ้ย หิวกันต่อหน้าฉันอย่างนั้นน่ะเหรอก็ว่าจะรอดหรือไงอ้าวไม่โดน <laughs> คิดว่าจะรอดอย่างนั้นเหรอเออไม่โดน เลิศมาก เอออ้าวอ้าวอ้าวเอ้า โดนนัก <laughs> ทำไมโดนนักบวชหญิงล่ะ เอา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 เจ้ากดพังไม้ฮัลโหลเออพังไม้ คนนี้ลุกเองไปแล้วโอเค ก็ เหลือคนนี้ใช่ไหมที่ยังไม่ได้ลุกเอง นักเอ้ย อะไรเนี่ยแม่มดสาวยังไม่ได้ลุกเองแล้วก็ นักบวชหญิงลุกเองอ้าวเขาหิวกันแล้วว่ะเอาวะเอาวะเอาวะ เดี๋ยวเรากลับไปซ้ำคนเดิม เชงเอ้า เฮ้ย ฉันว่าฉันกดวาร์ปไปตรงนู้นนี่นะ เขาหิวกันแล้วว่ะไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเราตามคนนี้ดีกว่า จะไปไหนนะครับคุณแพทริเซีย
Okay.
จะหนีผมอย่างนั้นน่ะเหรอมันไม่นี่เฮ้ยไม่โดน <laughs> มันไม่รอดหรอกนะคุณแพทริเซีย ชะตาของคุณมันขาดไปแล้วไงล่ะ ไม่โดน ไม่โดนอ้าวฉีกไปแล้วเหรอ เอ้ยอะไรครับเนี่ยพับเข้าไปไม้น่ะพับเข้าไปสิ ดิ้นไป ดิ้นไป ดิ้นเข้าไป เออดิ้นเข้าไปสิ คุณน่ะไม่มีทางรอดหรอกนะไม่ ไม่รอดหรอกครับเออก็จะโดนโท แล้วก็คนนี้ยังไม่ได้ใช้ลุกเองสินะครับ ลุกขึ้นมาแล้วก็ไปนั่งเก้าอี้ตรงนั้นซะนะ เพื่อนของคุณอยู่ที่ไหนบอกมาซะ ถ้าคุณบอกแล้วก็ผมน่ะจะปล่อยคุณไปละนะ เอ๊ะตรงนั้นมีเครื่องสั่นโอเคใช่ไหมใช่ ไปถ่ายรูปแล้วเดี๋ยวเราไปตีคนก่อนดีกว่าทุกคน เครื่องตรงนั้นเหลือเครื่องหนึ่งว่ะเอาวะ เอ้ย เขาปั้นเสร็จแล้วไม่เป็นไร ยังมีเงาอยู่ตรงนี้ก็ตีไปเลยแล้วกัน น่าจะต้องกลับไปช่วยกันแล้วแหละไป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 เราต้องรีบไปแล้วแล้วแล้วช่วยกันละมา ช่วยกันแล้วช่วยกันแล้วโอเคช่วยกันแล้วจะหนีรอดเหรอครับฮะ จะหนีรอดเหรอครับ อยู่ไหนเอ่ย อยู่นี่นี่เองจะหนีรอดเหรอครับ คุณคิดว่าคุณจะหนีรอดจากผมเหรอครับเอ้าเดี๋ยวนะรอยเท้าหาย เฮ้ย <laughs> หารอยเท้าไม่เจออีกแล้วโอ้อะไรครับเนี่ย เอ้ยจริงๆนะนะทุกคน ฉันหารอยเท้าไม่เจอน่ะ อยู่ตรงนั้นเหรอโอเคไปตรงนั้นก็ได้ <laughs> หารอยเท้าไม่เจออ่ะเอ้ยใครอ่ะ ฉันเห็นกระโปรง โอเค วิ่งมาตรงนี้ <laughs> ดีนะที่มีไพ่ที่มันสามารถมองเห็นได้มา เหล็กเครื่องหนึ่งอีกเครื่องหนึ่งกับเอ้ยตายไปสิครับ คุณน่ะ ต้องเป็นคนที่กลับคฤหาสน์เป็นคนที่สองยังไงล่ะ มานั่งตรงนี้ซะนะ ก็เปลี่ยนเป็นวาร์ปดีกว่า มา โอ้โหช่างกล้าช่างหน้าด้านยังจะปั่นต่อหน้าฉันพรุ่งนี้อย่างนั้นน่ะเหรอ ตรงนี้มันไม่มีไม้ให้นายเล่นแล้วนะ ตายไปซะ คุณน่ะ หลอกล่อแบบเลิกลักเลิกลักเออเป็นไงล่ะ <laughs> โดนฉันหลอกอย่างนั้นน่ะเหรอเอ๋ จะหนีพ้นอย่างนั้นน่ะเหรอ ไม่รอดหรอกนะ เอาวิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไป เครื่องเหลือแค่หนึ่งเครื่อง เอ่อ อีกคนหนึ่งเขาอยู่ไหนไม่รู้ อ๋อเออไม่มีคนปั่นวะไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่มีคนปั่น ไม่มีคนปั่นคุณก็ไม่มีทางรอดหรอกนะครับ ฮัลโหล เอ้ยคิดว่าจะหนีรอดเหรอครับใช้ลูกเองไปแล้วสินะ <laughs> ไม่รอดหรอกครับคุณน่ะ วิ่งหนีเข้าไป ดิ้นรนเข้าไปสิครับ ดิ้นรนเข้าไปเพราะชะตาของคุณน่ะมันขาดแล้วยังไงล่ะ คิดว่าจะรอดเหรอไม่รอดหรอกนะเอาโดนด้วยเหรอ <laughs> โดนด้วยเหรอไม่เห็นรู้เลยว่าจะโดนอ่ะ เออเครื่องตรงนั้นใกล้เสร็จใช่ไหม แล้วเขาอยู่ตรงไหนอ่ะ เขาอยู่ตรงไหนวะ เราจะกดกล้องไม่ได้เพราะว่าถ้าเขากดกล้องปุ๊บเขาจะเข้าในโลกภาพถ่ายใช่ใช่ใช่ ตรงนี้หูไม่ขึ้นแฮ อยู่ตรงนั้นเหรออยู่ตรงนั้นหน้าเปล่า อยู่ตรงไหนอ่ะ เครื่องมันแค่อยู่ตรงนี้เองนะอุ้ยหูขึ้นหูขึ้น มาฮิวเพื่อนหรือเปล่าเอ่ย มาฮิวเพื่อนหรือเปล่าเอ่ยเจ้าแมลงสาบ ฉันจะขยี้แกให้แหลก แกสองคนน่ะใช้ลูกเองไปแล้วเพราะฉะนั้น ชะตา ถูกลิขิตมาแล้วยังไงล่ะว่าพวกแกจะต้องตาย อยู่ไหนอ่ะ ว่าแต่ถ้าพวกแกจะตาย แต่พวกแกอยู่ตรงไหนอ่ะ ทำไมหาไม่เจอ อ่า หาเจอไม่เจอมันคือเรื่องปกติของ hunter อย่าง GALABEER <laughs> โอ้ย หาไม่เจอจริงๆเนี่ยรู้ว่าอยู่ตรงเครื่องหูก็ไม่ขึ้นอ่ะตั้งอยู่แถวนี้แหละ เฮ้ยอยู่ตรงไหนวะ อยู่ตรงไหนเอออยู่ตรงเครื่องนี้อะเปล่าอยู่อะเปล่าไม่อยู่ อ่าฮะหาไม่เจออะ อยู่ตรงไหนอะเฮ้ย ไอ้แมลงสาบตัวนี้มันอยู่ตรงไหน เฮ้ยอยู่ทางนี้หรือเปล่าเอ่ยไม่อยู่ เอ้า มีสิ่งมีชีวิตอ้าฮะกดหัวเพื่อนกดหัวเพื่อนคิดว่าจะรอดยังไงหรอคิดว่าจะรอดเหรอดิ้นรนเข้าไปดิ้นรนเข้าไปเอ๊ะดิ้นรนเข้าไป ไม่รอดหรอกนะเธอน่ะมันไม่รอดหรอกไงล่ะ ขอบคุณท่านนายหญิงทุกท่านที่มาเล่นกับกระผมนะครับ มันช่างสนุกมากเลยนะนะ และต้องขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม วันนี้กระผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อันยองฮัมสมิดะ